สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีขึ้นเงินเวลาถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลใน แอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ อันนี้คือจะมาบอกแบบ real ๆสดๆเลยว่าถ้ามันเข้ามาแล้วยังไง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกรุงไทยเราจะทำยังไง แล้วคือส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีกรุงไทยจริงๆ คือมีหลายบัญชีมากแต่ไม่มีกรุงไทย เราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะให้เขาโอนเข้าไปในG Wallet ได้ที่อยู่ในแอปเป๋าตังแล้วเราก็จะสามารถที่จะโอนกลับมาในบัญชีของเราได้ เองเลยในแอปพลิเคชัน เราก็เลยจะมาบอกวิธีนี้ให้เห็นชัดๆ ง่ายๆกันไปเลย เพราะว่า เพิ่งถูกมาแบบเลยค่ะ ก็เลยจะมีวิธีที่เขาจะโอนเข้ามาในเป๋าตังเราจริงๆ แล้วแหละเดี๋ยวทางเบสก็จะโอนออกเข้าบัญชีตัวเองจริงๆเหมือนกัน เขาแจ้งไว้ในแอปพลิเคชันนะคะว่า ถ้าให้โอนเข้า G Wallet เนี่ยจะใช้เวลาทำการประมาณ 2 ชั่วโมง ที่จะเข้าใน G Wallet เรา แต่จาก G Wallet เราเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีของเราเนี่ยจะใช้เวลานานไหม เดี๋ยวไปลองทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปเป๋าตังก่อนนะคะ แล้วก็ไปเลือกซื้อสลากดิจิทัล 80 บาท เหมือนตอนที่เราไปซื้อลอตเตอรี่ปกติเลยค่ะ และด้านล่างนะคะ จะมีคำว่าสลากของฉัน ให้เราไปคลิกที่สลากของฉันเลย แล้วก็จะขึ้นเป็นเลือกไปที่งวดย้อนหลังด้วย แล้วเขาก็จะมีขึ้นมาเลยว่าเราถูกลอตเตอรี่ แล้วก็กดไปที่ขึ้นรางวัลของแต่ละใบที่เราถูกได้เลยค่ะ อันดับแรกเขาก็จะมี G Wallet แล้วก็มีบัญชีกรุงไทย แล้วก็สำนักงานสลากกินแบ่ง เราก็เลือกที่ G Wallet ได้เลยค่ะ เพราะเราไม่มีบัญชีกรุงไทยเนาะ พอเลือกที่ G Wallet แล้วเขาจะให้เราใส่ที่อยู่ กรอกที่อยู่ เพราะเขาบอกที่อยู่ใบเสร็จรับเงิน แล้วก็ใบกำกับภาษี เราก็กรอกตามความเป็นจริงที่ตรงกับทะเบียนที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็กดยืนยันได้เลย สุดท้ายแล้วเขาก็จะมีโชว์เกี่ยวกับค่าธรรมเนียมโดนหัก 1% อากรสแตมป์ 0.5% 10 บาท ค่าธรรมเนียม 1% ก็คือ 20 บาท เราก็จะได้ทั้งหมด 1,970 บาท ถูกว่าเราโดนหักไป 30 บาท เขาบอกว่าต้องรอภายใน 2 ชั่วโมง แต่เมื่อกี้นี้เห็นไหมคะว่ามียอดเงินเด้งเข้ามาแล้ว เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเราจะถูกหักไป 30 บาท ก็จะได้ 1,970 เสร็จไปใบหนึ่งแล้วก็ไปทำใบที่ 2 เลยค่ะ มันต้องทำทีละใบเนาะ เราก็เลือก G Wallet เหมือนเดิมได้เลย ยืนถัดไปเหมือนเดิมเลยค่ะ โดนหักเท่ากันเลย 30 บาท แล้วก็กดยืนยัน จริงๆอ่ะเขาเขียนไว้ว่า 2 ชั่วโมง แต่เนี่ยดูสิเงินมันเข้าแล้วอ่ะ โอนปุ๊บเข้าปั๊บเข้ามาใน G Wallet เลยเร็วมาก เสร็จแล้วเราก็ไปที่ออกไปที่หน้าหลักค่ะ ออกไปจากแอปเลย แล้วเราก็เข้าไปเลื่อนไปที่หน้าหลักของ G Wallet ก็คือหน้านี้นะคะ แล้วก็กดหน้าหลักเข้าไปได้เลย ไปดูซิว่ายอดเงินมันเข้าจริงหรือเปล่า แท้แดนเข้ามาสิก็คือมันเข้ามา 3,000 กว่าบาทนั่นแหละ แต่ว่า เรามีเงินอยู่ในบัญชีนี้อยู่แล้วไง ก็เลยเป็น 4,100 ถ้างั้นเรามาถอนออกกันเลยนะ ก็คือไปที่ตรงโอนเงินเมื่อกี้ แล้วถ้าตรงนี้จะใส่เป็นพร้อมเพย์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นธนาคารก็ได้ เลขที่บัญชีก็ได้ แต่ครั้งนี้เราจะเลือกเป็นพร้อมเพย์นะคะ ก็ใส่เบอร์โทรพร้อมเพย์ได้เลย แล้วก็กดยอดที่เราต้องการโอนออกได้เลย เราจะโอนออกไป 4,000 เลยนะคะ รอบนี้ เสมือนว่าเราได้รับมาเต็มค่ะ จริงๆแล้วคือเงินเราด้วย แล้วพอกดเรียบร้อยใช่ไหมค่าธรรมเนียม0 บาทด้วยนะ พอยืนยันเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะให้เราใส่รหัสแอปเป๋าตังค่ะ อ้าวเข้ามาในบัญชีเลยเรียบร้อยอย่างเร็ว ไม่เกิน 5 นาทีเงินก็เข้ามาในบัญชีเราเรียบร้อยแล้วค่ะ สะดวกสบายมากเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยเลย เงินเดือนหายไปเรียบร้อยจ้า